สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก ในวันนี้พี่ก็จะมาประชาสัมพันธ์การ เอ่อเรียนไพ่รอบใหม่นะคะ ซึ่งจะเปิดสอนในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็ประชาสัมพันธ์กันต่อ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการวางไพ่แบบสี่ใบ ซึ่งจริงๆแล้ว น้องๆอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วล่ะ แต่ก็มาแนะนำกันทุกครั้งนะคะ ในสถานการณ์ช่วงนี้มันก็กลายเป็นว่าจะมีคนมาสอบถามแยะว่า เอ่อติดโควิดหรือเปล่า ติดหรือยัง ติดหรือยัง อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าน้องๆแบบ เอ่อ สมมุติว่าเนี่ยพี่ดูไพ่เป็นลักษณะสับเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่ทำหัวตั้งหัวกลับเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดในกรณีคนที่แบบถามว่าเราจะติดโควิดหรือยัง ออกไปข้างนอกมาพารานอยไม่แน่ใจว่าจะติดไม่ติดนะคะ ถาม อ่ะ เปิดไพ่ปุ๊บ สอง สาม และ สี่ ปรากฏว่านี้ได้เป็นไพ่หัวตั้งทั้งหมด ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ เป็น Judgment ตำแหน่งที่สอง Justice ตำแหน่งที่สาม หนึ่งไม้ และตำแหน่งที่สี่ ราชาถ้วยนะคะ เอกสารที่ใช้ประกอบในการทำคลิปนี้นะคะ ก็เป็นชุด New Version นะคะ ก็จะกลับหน้ากลับหลังกันกับ Rider Waite อะ ธรรมดาตรงนี้ Rider Waite เขาจะเห็นหน้าราชาถ้วยใช่ไหมคะ เอ่อ ชุด New Version ก็จะหันหลัง จะเห็นว่าหันหลังหมดเลย เห็นอีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งนะคะ ทีนี้มาถึงคำถาม ถ้าเราถามว่า จะติดโควิดไหม คือถ้าเกิดว่าในหน้าไพ่เนี่ย ใบสุดท้ายไม่ได้ลง ไม่ได้ลงเป็นในลักษณะของชี้เห็นตรงที่ว่าเราจะมีโรคที่เกี่ยวกับปอด อย่างเช่น Magician Magician เนี่ยจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับปอดนะคะ เอ่อ เป็นระบบทางเดินหายใจ ถ้าไม่ได้มี Magician ไม่ได้มี Devil ไม่ได้มีอัศวินดาบอะไรอย่างเงี้ย เราก็ถือว่า ยังไม่ได้มีความเสี่ยงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเห็นขึ้นแล้วก็อย่าเพิ่งสติแตก เป็นเพราะว่าพอเวลาเราดูแล้วเราจะต้องเอาตำแหน่งที่สี่กลับไปกระทบกับตำแหน่งที่หนึ่งอีกใช่ไหมคะ เรียกง่ายๆว่าเหมือนกับเอาผลของมันมาหักกับต้นทุนประมาณนี้ อันนี้ก็จะถือว่าไม่ติด เอ่อ แต่ทีนี้น้องๆบอกว่ายึดมาตรฐานการอ่านยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกว่าในความหมายน้องๆจะมีปัญหาเรื่องความหมายไพ่เยอะใช่ไหมคะ พอปัญหาปัญหามันเกิดตรงที่ว่าพอเวลาความหมายไพ่เยอะปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเลือก เลือกความหมายอะไรยังไง ถ้าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการอ่าน มันขึ้นอยู่กับคำถาม สมมุติว่าถ้าเกิดเนี่ย ในเซตนี้เปลี่ยนใหม่ ไม่ได้ถามเรื่องโควิด แต่มาถามเรื่องของความรักนะคะ ถามว่าจะพบรักไหม อ่า ได้อะไรคะ Judgment Justice หนึ่งไม้ แล้วก็ เอ่อ ราชาถ้วย ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นสถานการณ์ ของเจ้าชะตา สถานการณ์เจ้าชะตาเป็นยังไงคะ เอ่อ Judgment เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะตรงที่ว่าเจ้าชะตาแบบเหมือนพร้อมที่จะเริ่มมีความสัมพันธ์ใหม่ละ ทีนี้ เตำแหน่งที่สองเป็นตำแหน่งที่ว่าเจ้าชะตาคิดอย่างไรกับเรื่องของตนเองได้ได้จัตติกบางทีน้องบางคนแบบแปลไม่ออกว่าอ้าวมีปัญหาทางด้านกฎหมายเหรอเอ่อต้องบอกว่าจัตติกมันมีความหมายอีกอย่างหนึ่งนะคะแปลว่าเพื่อนปัญหาก็คืออะไรคะมีแต่เพื่อนไม่มีแฟน ทีนี้ ในตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่งที่สามอนาคตที่คิดเอาเอง คือมันแค่บอกว่าเจ้าชะตาพร้อมที่จะมีแฟนและถ้ามีก็จะซีเรียสจริงจังเจ้าชะตาเราจะเห็นในความคิดในตำแหน่งที่สามจะเป็นตำแหน่งความคิด ก็เป็นตำแหน่งความคิดในลักษณะตรงที่ว่า ถ้าฉันมีแฟนนะฉันจะจริงจังฉันจะจริงใจฉันจะรักใครฉันจะดูแลอย่างดีอะไรประมาณอย่างนี้นะคะในตำแหน่งที่สี่ถามว่าจะมีแฟนไหมปรากฏมีราชาถ้วยปรากฏใช่ไหมคะก็ถือว่าก็เจอคนที่โอเคถูกสเปคถูกใจแต่ถ้าไพ่มันเกิดหัวกลับ นั่นแสดงว่าเขามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรเราบางอย่างแต่ทีนี้น้องเกิดบอกว่าถ้าเกิดว่ามันสลับกันอย่างนี้ล่ะถ้าเกิดว่าเป็นหนึ่งไม้จะอ่านยังไงถ้าเป็นในเรื่องความรักนะคะก็ถ้าเกิดตำแหน่งที่สามเป็นราชาถ้วยหัวกลับก็แสดงว่าเจ้าชะตาต้องคิดว่าอนาคตฉันต้องเจอคนที่ไม่ดีแน่เลยแต่ใบสรุปตำแหน่งที่สี่มันก็จะบอกว่าเจอคนอื่น เจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาแหละขอโทษค่ะตะกี้ไปพูดว่าเจอคนอื่นเจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาแหละเขาก็พร้อมที่จะจริงจังจริงใจกับเรา นะคะก็เป็นในลักษณะการอ่านแบบนี้ได้ ทีนี้น้องๆบอกว่าแล้วถ้าเกิดมันเป็นจัตติกอะ ถ้าเป็นจัตติกเนี่ยอันนี้เนี่ยคือเสียวมากๆเป็นเพราะว่าอะไรคะเป็นเพราะว่าเขาจะ มาไวไปไวเหมือนสโลแกนของ เอ่อสโลแกนของของบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะคือการอ่านมันได้หลายบริบทขึ้นอยู่กับคำถามแต่ถ้าเกิดว่าเรา เรามีปัญหาในเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่แล้วเป็นไพ่จัตติกอยู่ท้ายแล้วพอถามว่าเอ่อการงานเนี่ยจะเคลียร์ได้อะไรได้ไหมถ้าเป็นไพ่จัตติกอยู่ท้ายบางคนแปลเรื่องฟ้องร้องอะไรกันอย่างนั้นแต่ว่าในมุมของพี่เองอ่ะพี่เคยเจอว่าตำราเล่มหนึ่งก็ให้ความหมายว่า คนจะเข้าใจเราถูกต้องนั่นก็แสดงว่าถ้าเกิดเรามีเรื่องผิดใจกันเคลียร์กันไม่ได้อะไรยังไงก็สามารถเคลียร์กันได้ถูกต้องอันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่แบบสี่ใบซึ่งเป็นสไตล์ที่เอ่อพี่กระติ๊บใช้บ่อยแล้วก็คุ้นน้องๆบางคนก็เริ่มมาหัดอ่านทีนี้ในบางคนเนี่ยบอกว่า เอ่อหัดอ่านแบบสี่ใบเนี่ย รู้สึกแบบยากอ่านสามใบดีกว่าอะไรอย่างนั้นก็คือต้องบอกว่ามันแล้วแต่ค่ะแต่พี่กระติ๊บเนี่ยตอนเรียนตอนแรกๆหัดเรียนสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วอ่ะก็ดูสามใบแต่มันเหมือนตัวเองดูสามใบแล้วมีความรู้สึกมันไม่เก็ตอ่ะมันน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้อยากได้ไพ่มากไปใช่ไหมคะมันน้อยไปเราก็มีความรู้สึกว่าหา หาวิธีการวางไพ่ไปเรื่อยๆแล้วพอมาเจออันนี้ก็มีความรู้สึกว่าเอออ่านง่าย ค่อยๆศึกษามาเรื่อยๆก็ตกเป็นสเต็ปของตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าเราถามกันง่ายๆว่าสุขภาพเราเป็นยังไงเปิดไพ่สี่ใบ เปิดไพ่สี่ใบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ ถามว่าสุขภาพเป็นอย่างไร ถ้าเกิดได้ไพ่อย่างนี้ น้องๆอาจจะบอกว่า เอ้ย มีอัศวินดาบ เดี๋ยวก่อน อัศวินดาบไม่ได้อยู่ตรงนี้ ถ้าอยู่ตรงนี้นี่แสดงว่ามีสภาพการเสี่ยงโควิด แต่ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ มันอ่านอย่างนี้ค่ะ ถ้าสมมุติใครก็แล้วแต่สุ่มแล้วได้อย่างนี้ ถ้าเป็นหกดาบหัวกลับ หรือหกดาบหัวตั้ง คือมันหมายถึงการแพ้อากาศ การแพ้อากาศ หรือการเป็นไข้หวัดนั่นเอง ตำแหน่งที่หนึ่งเป็นสถานการณ์เจ้าชะตา ถ้าถามถึงปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ย สถานการณ์เจ้าชะตาก็คือเจ้าชะตามีความรู้สึกแบบ เออ เหมือนกับว่าราชินีพระจันทร์มันจะเป็นในลักษณะแบบคล้ายๆเมาๆทำอะไรได้แบบช้าๆไม่เต็มที่โคลงเคลงโคลงเคลงอะไรอย่างเงี้ย น้ำใน น้ำ น้ำในหูไม่เท่ากันก็ได้ แต่โดยส่วนใหญ่ เอ่อ ราชินีพระจันทร์เนี่ยมันแปลได้หลายแบบ แปลว่า ใกล้ๆจะมีรอบเดือนก็ได้ รู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวก็ได้ อัศวินดาบอยู่ในตำแหน่งที่สอง คิดอย่างไรกับปัญหา ก็คือเรียกง่ายๆแบบเหมือนกับว่า จะเป็นในลักษณะตรงที่แบบรู้สึกรำคาญตัวเองก็ได้ รู้สึกรำคาญตัวเองอยากจะทำอะไรให้มันกระฉับกระเฉง ตำแหน่งที่ ตำแหน่งที่สามจะ ปัญหาที่เจ้าชะตาคิด คือเรียกง่ายๆอนาคตที่เจ้าชะตาคิดเอาเอง ขอโทษค่ะ อนาคตที่เจ้าชะตาคิดเอาเอง เจ้าชะตาก็คิดว่ายังไงคะ คือพารานอยแบบ เอ๊ะ เราจะป่วยเป็นอะไร เป็นโควิด เป็นอะไรไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าท้ายที่สุดไม่ได้เป็น แต่ถ้าถามเราดูแบบ เออ ถ้าเจ้าชะตาไม่ได้เป็นโควิดแล้วเป็นอะไร มันก็เป็นหวัดธรรมดานะคะ หรือถ้าเราอ่านบนเป็นหวัดธรรมดาสักพักหนึ่งก็ดีขึ้น แต่สักพักหนึ่งเป็นไงคะ ก็ต้องระวังเรื่องของโควิดนะคะ คือต้องระวังเรื่องของโควิด ก็คือเป็นในลักษณะตรงที่แบบ เอ่อ เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ การไปสังสรรค์หรือพูดคุยกับใครที่แบบเจอกันแบบตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เก้าดาบมันจะมีความหมายเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ก็ ก็ต้องระมัดระวังว่าการเจอกับผู้หญิงคนใดคนหนึ่งเราสนทนา สนทนาถึงพริกถึงขิงมากก็ นำ อาจจะนำพาไปติดได้อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ เอ่อ ถามบอกว่า อันนี้น้องๆบอกว่า อ้าว อันนี้พี่กระติ๊บเปิดก็เป็นดวงพี่กระติ๊บ พี่กระติ๊บจะติดหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่าพี่ สมมุติว่าดูอันนี้แล้ว พอดีพี่ไม่ได้อธิษฐานว่าเป็นดวงพี่ แต่อธิษฐานว่าเป็นดวงตัวอย่าง แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆบอกว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าหนูดูแล้วขึ้นได้แบบนี้หนูจะติดไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันขึ้นอยู่กับการระมัดระวังตนเอง ระวังตนเอง แต่ถ้าเกิดไพ่บอกมีโอกาสเนี่ย ผู้หญิงทั้งนั้นเลย เราก็ระวังง่ายๆค่ะ ช่วงนี้เราก็อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนหน่อย ก็อย่าออกไปสื่อสารกับคนมากนะคะ ก็มีอีกอันนึงซึ่งแบบนักน้องๆถามกันบ่อยๆ ตรงที่แบบสถานการณ์ปัจจุบันในเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ ทำอะไรดี คือทำมาหากินอะไรดี อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ อันนี้คือหมายถึงแบบถามเป็นดวงทั่วไป เปิดเป็นดวงตัวอย่าง เวลาคนเราถามว่าทำมาหากินอะไรดี ถ้าในสถานการณ์แบบนี้ เวลาน้องๆเห็นไพ่ราชินีเหรียญหัวกลับเกิดขึ้นก่อนเนี่ย ก็ให้รู้ว่ามันเป็นสถานภาพที่เราต้องแบบอดทนมากๆเลย แล้วก็เป็นยังไงคะ เอ่อ ปัญหาที่เจ้าชะตาคิดเอาไว้ก็คือแบบได้ The Sun เอ๊ย ได้ The World ก็คือหมายถึงเมื่อไหร่มันจะจบใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือง่ายๆเลยมันน่าจะเป็นในสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ แล้วก็ตำแหน่งที่สามเป็นตำแหน่งที่เราคิดว่าแบบสถานการณ์มันต้องแย่แน่เลย แต่ปรากฏว่ามันก็ยังพอขับเคลื่อนไปได้ ถ้าสมมุติว่าใครมาดูแล้วได้เป็นอัศวินไม้ มันก็หมายถึงว่ายังพอขับเคลื่อนไปได้ในลักษณะของงานที่ทำเกี่ยวกับพวก เอ่อ ออนไลน์ เรื่องการขนส่ง วิ่งรถแบบรับส่งอะไรประเภทนี้ก็ยังเป็นไปได้ แต่ทีนี้ถามบอกว่าอัศวินไม้เป็นอะไรได้อีก ก็เป็นบริษัทที่เขาเรียกว่าเราทำงานในลักษณะที่ว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติก็เป็นไปได้ แต่ต้องบอกว่าช่วงเนี้ยอะไรก็แล้วแต่ถ้าเจ้าตัวมีความรู้เป็นเพราะว่าอัศวินไม้มันจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ อาจจะไม่ใช่ถึงกับเป็นครู แต่ถ้าน้องๆมีความรู้เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาแลกเปลี่ยนกันได้ เอามาแลกเปลี่ยนในลักษณะว่าอาจจะแบบสอนทำขึ้น เอ่อ บน บน เอ่อ TikTok ก็ได้ หรือขึ้นบน YouTube ก็ได้ มันได้หลายๆอย่างนะคะ มีคนมาถามกันบ่อยๆ ก็ไอ้เรื่องเกี่ยวกับอาชีพนี่ก็น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเอาไว้อาจจะแบบ เอ่อ ปลีกเวลาหาเวลาได้ แล้วก็จะแบบอาจจะทำคลิปมาเรื่อยๆให้ดูกันก็ได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็จบนะคะสำหรับวิธีการอ่านไพ่ซึ่งแบบ เอ่อ เป็น พรีเซนต์ สำหรับน้องๆที่สนใจในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนไพ่ยิปซีขั้นพื้นฐานนะคะ สำหรับ เอ่อ ไพ่ยิปซีขั้นพื้นฐานเนี่ยพี่กระติ๊บจะเปิดสอนวันแรกคือวันที่ สี่ ตุลาคมนะคะ ใครสนใจก็สมัครเข้ามาเรียนได้โดยสอบถามกันที่ LINE Official at trendytarot นะคะ ก็เข้ามาสอบถามกันได้ เรียนกัน สาม เดือนนะคะ เอ่อ ในการเรียนต้องบอกเลยว่าเดือนที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการสอนในเรื่องเกี่ยวกับวิธีการวางไพ่นะคะ เดือนที่สองกับเดือนที่สามจะเป็นวิธีการอ่านทุกรูปแบบที่มี ก็คือมีตั้งแต่ Celtic Cross นะคะ การวางไพ่สี่ใบ เอ่อ สี่ใบแบบ North Tarot แบบอย่างนี้นะคะ หรือแบบสี่ใบแบบพีระมิด ห้าใบแบบต้นไม้ แล้วก็ เอ่อ สิบสอง ใบในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายาม present ให้เร็วๆขึ้นนะคะ พอดีว่าลุ้นบอกบุญเยอะมากเลย ก็เลย ก็เลยทำให้มา present ของตัวเองน้อยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ค่าเรียนก็ถือว่าถูกแล้วค่ะ น้องๆอย่าต่อเลยนะคะ คือพี่ทราบมาว่าพี่เนี่ยสอนถูกมากแล้ว ในบางคนเขา basic แบบพี่เนี่ยเขาคิดถึง สองหมื่น นะ คือแบบเพราะนั้นเนี่ยแบบว่าพี่คิดถูกมากเป็นราคาพัน น้องๆอย่าต่อกันเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ